皆さん、準備していますか？さあ、行きましょう。
เจโมตาตาน้องเตน้องตาดูเบยาโมตายตายเองนอกดิเต
อายอ่ะ
ชาอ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 า
ทำให้
ฉันละลาทุกวัน
ที่ดู
สดใส
ทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย
อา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 เอโกโตไทกาไปยาไปบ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 าจ้าจ้า
มองไปบนท้องฟ้าก็มีแสงรุ้ง
อาอาเกโม
ผู้คนค่ะท้าทายด้วยช่อดอกไม้
Since the day I met, I fell for you.
I just wanna บอกให้เธอได้รู้
Woman, it's true.
แค่เพียงจับมือฉัน just let go
เคโมเคโมนอนแควนอนแควชาอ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 า
Don't know what's on my mind
ฉันละลายทุกวัน
ที่ดูสดใสทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย
โอ้ยเทนโตเตอามาเทนโตกาเซน
อีกครั้งที่ได้รู้ว่าเขาเราทำให้โลกใบนี้มีความหมาย
โอ้
my oh my อยากให้เธอรู้ว่าฉันให้เธอในใจเพราะฉันคือ be like wing
น้องค่ะ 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 เขโม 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 เขโม
ที่ดูสดใสเป็นของเธอทั้งนั้นทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย เธอทำให้ฉันนั้นอาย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  เริ่มรู้ว่าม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 า แค่ไหนก็ชา เริ่มรู้ว่ามามามา ทำใจฉันละลายที่ดูสดใส แต่ว่าเธอทั้งนั้นทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย ช่วงวันที่ดูสดใสเป็นของเธอทั้งนั้นคำว่ารักของฉันไม่มีความหมาย
วู้
สนุกกันไหมคะ
สนุก
เฮ้ยวันนี้เสียงเริ่มมาแล้ว เออ เออ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ เซโน
สวัสดีค่ะ วิงค่ะ
สวัสดีค่ะเอลวิงสีชมพูค่ะ
เ
สวัสดีค่ะบิววิงสีแดงค่ะ
เ
สวัสดีค่ะไทยวิงสีฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะเควิงสีส้มค่ะ สวัสดีค่ะต๊ะต๋าวิงสีเหลืองค่ะ
ตาตา
แล้วก็จริงๆเนี่ยเรามี member อีกสองคนนะคือน้องแบมกับน้องสายนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพวกหูนั่นน่ะสิไปไหนอะ
นั่นน่ะสิ
ญี่ปุ่นน่าจะหนาวตอนนี้
จริง
เออ
ไปเที่ยวไม่ชวนเลย
โอเค ถ้าอย่างนั้นขอเสียงให้แบมและพี่ชายได้ไหมคะ
วันนี้เนี่ยเรามากันห้าคนทุกคนช่วยเราร้องเพลงต่อไปดังๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย พอแล้วอะพอแล้วไม่กล้าทากลับบ้านดีกว่า
ขออนุญาต
ได้เหรอ
ได้ไหมช่วยร้องได้ไหมคะ
ได้
ร้องภาษาญี่ปุ่นได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้เหมือนกัน รอเล่นรอเล่นร้องไม่ได้เหมือนกัน
งั้นไปฟังกันเลยทุกคนกับเอาแท้
ไอ้เฟ่เนาะ อุ้ยอ้าอุ้ยอ้าอุ้ยก็ ไอ้ว่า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  จ้าจ้า
หัวใจจะเก็บสิ่งที่ซ่อนไว้
อาอาอาตาตา น้องแค่โอเล น้องน้องแค่
มันเป็นดังปาฏิหาริย์ที่วันนี้ฉันได้พบเธอ
ปาฏิหาริย์ ตาตาตาน้องเบล น้องเบล
จะก้าวไปด้วยกัน
เบล แคโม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 
กันใต้ฟ้าจันทร์ กับดาวฟ้าและพันให้มันเป็นจริง
ขอมือหน่อยฉันจะจับมันไว้
ให้นานเท่านาน สู้ต่อ สู้
ต่อ
ต่อ ความรู้สึก ที่
ยิ่งใหญ่ฝากไว้
ใหญ่ฝากไว้กับดาวที่เคยไว้คนละบาที่ห่างไกลกันไปและความสุขอย่างนี้
อย่างนี้ อารุเก
อารุฮิดาบารุโย
ราแคโรยา ตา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 จ้าอิกุโต ว่าพยาเอโตเต อามาเอโตกาเต
ความรู้สึกที่เก็บมันไว้ข้างใน
อาอาอาพายพาย
ไม้บนนั้นที่ลอยผ่านหากแม้เป็นดาวดวงน้อย
เบลเบลโอ เล นอเบลเบล
ตรงนี้ที่อยู่ด้วยกันจะไม่มี
อาอาแคโม
ต่อจากนี้
ตาตาโอเลนอตาตา น้องแค่น้องแค่
ใต้แสงจันทร์ส่องมาให้เห็นด้วยใจที่ฉันมีเธอ ขอมือหน่อยฉันจะจับมันไว้ให้นานเท่านานแม้บางครั้งแม้บางครั้งอาจจะคิดถึง ใจ แม้ลมลงแม้เจ็บปวดแค่ไหนที่เราก็คงไว้ด้วยลมในค่ำคืนที่มืดมน ข้างกันสุดท้ายของทะเลอยู่แค่ลูกยอ ไปความฝันที่เราเคยมาแล้วก็เคยเข้ามา
อารุไท
ให้ดู
สวยงามนะ ที่ใหญ่ฝากไว้บนดาว
อนาคตที่ห่างไกลเดินไปด้วยความสุข
ตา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 จ้าเอกุโต ลาอาเบกาลากินาลาลาโตเตเอเตเอเอปา ฮู
เดินมาถึงเพลงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เพลงสุดท้ายแต่ความสนุกไม่หมดแน่นอนเพราะฉะนั้นกับ ViNX วันโอวันค่ะ
จ้าเอกุโต ไป ไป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  จ้าจ้าไฟโบไวป้า
ที่เราเดินที่จะลงไปด้วยความสุขสมองความรักที่เขาให้ทุกคน
แล้วสีขาวค่ะ แบโม แบโม
แต่แต่ในเช้าที่กันงานพาจะมาพาช่องหน้าตาของดูแลคิดถึงลูกอ้าว
น้องส้ม
น้องแท้
น้องแซ่ น้องแซ่ ยิงด้วยกันวิ่งเตะเต้นด้วยกันวิ่งเตะน้ำตาหมูดอกไม้ เมื่อตะวันฉายลงมา อีกแล้วยิงด้วยกันวิ่งเตะ วิ่งเตะ
บินไปสู่ความรักที่งดงามแสงประกายที่ทอดลงมา ก็จะพบกับคุณค่ามิซึชิมาชิโย
เป็นปัก เป็นสดใสนี่อ๋อตาตา ตาตา ตาตาหนึ่งสอง
กับเด็กหรือว่าที่งอแงชอบกินลาที่เจ้าของงานอะไรลาที่ใจที่สุดคือดีใจ
พายพาย พายพาย ด้วยกันวิ่งเตะเต้นด้วยกันวิ่ง
ข้ามหมูดอกไม้ที่งดงามเมื่อตะวันฉายลงมา ก็จะพบสิ่งที่หวังไว้
อีกแล้วยิงด้วยกันวิ่งเตะ
เต้นด้วยกัน บินไปสู่ความรักที่งดงามแสงประกายที่ทอดลงมา ก็จะพบกับคุณค่ามิซึชิมาชิโย
เป็นปากไก่สีม่วงพัดปลิวไปไปให้เมื่อสัมผัส ถ้ามาใจเธอไป น้อง ให้ฉันได้มอบความสุขให้โลกเป็นสีชมพู แคโม แคโม
พลังงานกำลังขึ้นมาผมอยากเข้าไปหาเธอเจ้าของยิ้มที่กวนหัวใจอยู่ที่แดงค่ะวิววิว
เบลเบล
วิววิว
เบลเบล เนียนเนียน
สวัสดีค่ะว่าคือเมียว
เมียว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 
เมียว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 
เมียวเมียวเมียว
เมียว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 
เมียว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 
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเก่งมากเลยอ่ะร้องตามกันได้เป๊ะมากแถมมีร้องคอรัสให้ด้วยเมื่อกี้
เมื่อกี้เราว่าอะไรนะเมียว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 แปลว่าเมียวเมียวเมียว
แมวคุยกันเราไม่เข้าใจ
อาจจะยังไม่ชินเมื่อกี้เพลงอะไร อ่ะอาจจะยังไม่ชินขอทวนเพลงก่อนนะคะ เพลงแรกที่เล่นไปนะคะ ก็คือเพลงไอยาเพลงเดบิวต์ของพวกเรานั่นเอง ส่วนเพลงที่สองนะคะ เพลงซึ้งๆของพรกับดาวให้วันนี้เรามีเกลือก็คือเพลงเอาเทค่ะ ส่วนเพลงสุดท้ายที่เห็นเมียวเมียวกัน
เพลงเหมียวเหมียว
เหมียววันวันหรือเปล่า
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่ของเราก็คือเพลง
เมียววันวันค่ะทุกคน
ไม่ใช่เพลง ViNX วันโอวันนะคะ
วันนี้เนี่ยเพื่อนเหมียวของเราชวนมาที่ทั้งทีก็เลยแบบว่าไปแอบฝึกร้องภาษาแมวมา
จริงเมื่อกี้ฟังกันออกไหม
ฟังออกแหละเพราะว่าก็มีคนพูดได้เหมือนกันใครที่อยากรู้ว่าเราพูดว่าอะไรก็ลองไปถามเพื่อนๆที่พูดภาษาแมวได้เหมือนกันนะคะได้เลยเมื่อกี้พูดกันเต็มเลยนี่ไม่ว่าเราให้เราสอนในเรียนก็ได้ใช่ไหม
มาก่อน
ค่ะใช่ค่ะก็
มาเจอกันพวกเราได้ที่บูธนะคะ เวลาบ่ายสี่สิบห้าเป็นต้นไปค่ะ และก็ถ้าใครอยากติดตามพวกเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า V สะกด V I N X ตามด้วยคำว่า Thailand ได้ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะคะ เอามาถ่ายรูปกันดีกว่า วันนี้เรามาเป็นแมวกันเป็นแมว
ใครที่ถ่ายรูปพวกเราไปนะคะ สามารถติด hashtag ViNX V I N X ได้นะคะ พวกเราจะได้ไปกดหัวใจให้พวกทุกคนนะคะ อย่าลืมติด hashtag นะทุกคนสำคัญมาก
ได้ทุกที่เลยนะคะ
ทุกแพลตฟอร์มเลยเพียงแค่ hashtag นี้เนี่ยพวกเราจะไปตามกดไปส่องของของชีวิต
โอเค
ไลค์นะคะ
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วเมียวหวานหวานๆพร้อมกันนะคะ ขอแบบหวานหวานๆอ้อนๆแบบน้องแมวเลย
มีอย่างนี้โมเอโมเอ
มาเอมาเอ โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเมียว น่ารักแน่ๆเลยล่ะ เก่งมากเลย
เก่งมากเอ๋เอ๋กันกันเอ๋กันกันเอ๋โมเอ๋โมเอ๋
ทุกคนต้องโมเยมากแน่เลยเดี๋ยวเราไปรอดูในโซเชียลกันแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเรา
มีขอบคุณค่ะ